รถบรรทุกในประเทศไทยนะครับมีเพียง9ชนิดเท่านั้นครับ
ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันนะครับฝากพี่ๆ FC ทุกท่านกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube อู่ธนาสินบ้านโป่งด้วยนะครับรับรองว่ามีคลิปดีๆและโปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้าทุกท่านแน่นอนถ้าพร้อมแล้วไปชมรีวิวกันเลยครับ
สำหรับชนิดที่1นะครับก็คือรถกระบะบรรทุกนะครับเรียกกันง่ายๆก็คือรถปิกอัพบรรทุกนั่นเองนะครับก็เป็นรถปิกอัพที่มีหลังคาท้ายที่เป็นปิดทึบแบบในคลิปนี้นะครับแล้วก็แบบที่พี่ๆได้เห็นกันบนหลังท้องถนน ทั่วไปนะครับเพราะว่ามีเยอะจริงๆนะครับเป็นอีกหนึ่งสเปคที่ นิยมครับในการขนส่งนะครับ ก็สำหรับกฎหมายเนี่ยเขาได้ระบุไว้ว่านะครับรถชนิดนี้เนี่ยต้องใช้ใบขับขี่ชนิดที่2นะครับบ2ท2นะครับซึ่งใบขับขี่ชนิดนี้เนี่ยสามารถขับรถบรรทุก10ล้อ6ล้อรถบัสรถเมล์รถตู้รถยนต์ได้นะครับผม ต่อไปนะครับเป็นชนิดที่2นะครับก็คือรถตู้บรรทุกสำหรับ6ล้อ10ล้อ12ล้อนั่นเองนะครับก็สำหรับสเปคนี้เนี่ยเป็นรถตู้บรรทุกที่เป็นขนาดใหญ่นะครับที่เป็นรถบรรทุกจริงๆนะครับที่ใช้ตั้งแต่6ล้อขึ้นไป นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งสเปคที่ปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางโลจิสติกเองหรือ transport เองเนี่ย ก็ใช้รถประเภทนี้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเป็นรถที่ safe มากนะครับในการขนส่งสินค้าก็คือไม่ได้โดนแดดโดนฝนโดนลมเต็มๆนะครับก็ บางบริษัทที่เขาเข้มงวดจริงๆก็จะต้องเป็นรถประเภทนี้เท่านั้นในการขนส่งสินค้าของบริษัทเขานะครับแล้วก็รถชนิดนี้เนี่ยกฎหมายเนี่ยเขาระบุไว้ว่านะครับต้องใช้ใบขับขี่ชนิดที่2เหมือนกันนะครับบ2ท2เหมือนกันนะครับก็จะเป็นใบขับขี่เหมือนกับชนิดแรกเลยอันนี้ตามที่กฎหมาย ระบุไว้นะครับ ชนิดถัดมาครับเป็นชนิดที่3ครับรถบรรทุกของเหลวครับซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมยกตัวอย่างมาก็คือเป็นรถบรรทุกน้ำครับนะครับผมรถบรรทุกน้ำเนี่ยกฎหมายเขาระบุไว้ว่านะครับใช้ใบขับขี่ชนิดที่4นะครับบ4ท4นะครับก็จะครอบคลุม ชนิดที่2ที่เป็นบ2ท2เนี่ย สำหรับชนิดที่4เนี่ยครอบคลุมทั้งหมดเลยนะครับแต่จะพิเศษขึ้นมาก็คือสามารถขับรถที่ใช้เพื่อการขนส่งวัตถุอันตรายได้ซึ่งบ2ขับไม่ได้ครับผม ชนิดถัดไปครับเป็นชนิดที่4ครับรถบรรทุกวัตถุอันตรายนะครับก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็ยกตัวอย่างมาก็จะเป็นรถประเภทของการขนส่งน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับรถแก๊สรถก๊าซต่างๆนะครับรวมถึงรถบรรทุกสารเคมีที่เป็นอันตรายด้วยนะครับก็สำหรับตัว รถที่บรรทุกวัตถุอันตรายนี้นะครับกฎหมายระบุไว้ว่านะครับต้องใช้ใบขับขี่ชนิดที่4ครับนะครับก็คือ จะเป็นชนิดเดียวกับรถบรรทุกน้ำนั่นเองนะครับก็คือครอบคลุมทั้งหมดของใบขับขี่เลยนะครับผม ชนิดถัดมาครับเป็นชนิดที่5ครับรถบรรทุกเฉพาะกิจนะครับรถบรรทุกเฉพาะกิจนี่ก็จะยกตัวอย่างเช่นรถบรรทุกปูนซีเมนต์ครับหรือว่าจะเป็นรถเบ้าอาหารรถเบ้าอาหารสัตว์นะครับหรือที่เรียกกันว่ารถไซโลนะครับ ก็สำหรับรถชนิดนี้นะครับ กฎหมายเนี่ยเขาระบุไว้ว่านะครับต้องใช้ใบขับขี่ชนิดที่4ครับบ4ท4ครับแต่ว่าในมุมมองผมเองเนี่ยผมว่าจริงๆชนิดที่2กับชนิดที่3ก็น่าจะขับได้นะครับแต่ว่าผิดถูกอย่างไรเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่ากฎหมายเนี่ย เขาระบุไว้ว่าต้องใช้ชนิดที่4นะครับผม ชนิดถัดมาครับเป็นชนิดที่6ครับรถกึ่งพ่วงนะครับหรือจะเรียกกันว่า semi-trailer ก็ได้นะครับผมซึ่งในตัวอย่างคลิปที่ผมนำมาเนี่ยก็คือเป็น semi dump ดินทรายนะครับก็จริงๆรถชนิดนี้นะครับกฎหมายเนี่ยเขาระบุไว้ว่านะครับให้ใช้ใบขับขี่ชนิดที่3ครับบ3ท3ใบขับขี่ชนิดที่3นี้ก็คือสามารถขับรถ10ล้อรถพ่วงได้นะครับผม ต่อไปครับเป็นชนิดที่7ครับรถพ่วงนั่นเองนะครับผมรถพ่วงเนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับก็คือต้องมีตัวแม่และตัวลูกนะครับถึงจะเป็นรถพ่วงนะครับซึ่งรถพ่วงก็จะมีทั้งพ่วงดินทรายพ่วงเกษตรนะครับแต่อย่างตัวอย่างคลิปที่ผมนำมาเนี่ยเป็นพ่วงเกษตรนะครับผมก็สำหรับรถชนิดนี้นะครับกฎหมายระบุไว้ว่านะครับให้ใช้ใบขับขี่ชนิดที่3ครับบ3ท3นะครับผมก็จะเป็นใบขับขี่ที่ใช้สำหรับรถพ่วงนะครับผม ชนิดถัดมาครับเป็นชนิดที่8ครับรถกึ่งพ่วงบรรทุกวัสดุยาวนะครับก็ในความเข้าใจผมเนี่ยต้องเรียกว่า full trailer แล้วกันนะครับเป็นเทรลเลอร์ช่วงยาวนะครับตั้งแต่เทรลเลอร์พื้นเรียบหรือแม้กระทั่งตัว low bed หาง low bed เองนะครับก็สำหรับรถชนิดนี้เนี่ย กฎหมายเนี่ยเขาระบุไว้ว่านะครับให้ใช้ใบขับขี่ชนิดที่3ครับบ3ท3นะครับผมก็เป็นใบขับขี่ชนิดเดียวกับรถพ่วงนั่นเองแล้วก็ใบขับขี่ชนิดเดียวกับรถกึ่งพ่วงครับ และก็เดินทางมาถึงชนิดสุดท้ายครับชนิดที่9ครับรถลากจูงนั่นเองนะครับผมในความเข้าใจผมเนี่ยน่าจะเข้าใจตรงกันกับพี่ๆนะครับก็คือรถลากจูงทั่วไปที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับรถ6ล้อลากจูงที่เวลาเกิดรถเสียเกิดอุบัติเหตุรถชนอะไรเงี้ยนะครับรวมจนไปถึงรถ สไลด์ด้วยนะครับผม ก็สำหรับประเภทนี้นะครับรถชนิดนี้เนี่ย กฎหมายเนี่ยเขาระบุไว้ว่านะครับให้ใช้ใบขับขี่นะครับชนิดที่2ครับบ2ท2ครับก็จะเป็นใบขับขี่ประเภทเดียวกับชนิดที่1และชนิดที่2นั่นเองนะครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ 9 ชนิดรถบรรทุกในประเทศไทยตามกฎหมายกำหนดนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับเว็บไซต์ sowell.asia นะครับสำหรับข้อมูลนะครับ แล้วก็ขอบคุณคลิปวิดีโอจาก YouTube ช่องต่างๆ ที่เราดึงมาเป็นตัวอย่างนะครับผมก็หากมีข้อมูลใดข้อมูลหนึ่งที่ผิดพลาดไปนะครับ ผมก็ต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมหรือถ้าพี่ๆท่านใดนะครับมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ อยากจะเข้ามาเพิ่มเติมให้กับ พี่ๆชาว YouTube นะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยในช่องคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนะครับ ก็ก่อนจากกันไปครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแฟนเพจ Facebook อู่ธนาสินบ้านโป่งด้วยนะครับ ก็เรามีผลงานจากอู่ออกไปเราก็จะลงรีวิวไว้ใน Facebook นี้นะครับผมก็สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube อู่ธนาสินด้วยนะครับ เราจะทำคลิปดีๆอย่างนี้ให้ชมกันตลอดไปครับผมขอบคุณครับ